รอเขาได้เนาะ อุ้ยวิทย์ บ้านเขาแปลว่าสุย หรือแปลว่าเฉียด นั่นว่าแปลว่าข้าง เนี่ยมานี่ อันผู้ใด ซื้อ อ่ามันสิวิทย์เด้แม่นบ่ ฟังดีๆเด้อ มันสิสุย มันสิวิทย์ อันผู้ใดซื้อบ่วิทย์ผู้นั้นสิเป็นโค มาร่วมกันแล้วกลายเป็นโควิด <laughs> ก็เลยก็เลยนี่ โรคไวรัสโควิด ไม่มียาต้าน ไม่มียารักษา แต่เขาก็ต้องระมัดระวัง
ฟังเอาแน่ตื่นไป
เราต้องรักษา เขาต้องระมัดระวังตัวเจ้าของตอนนี้ยังไม่มียารักษาแต่มีแนวต้าน มีหยังต้านนี่เด็กโควิดสิบเก้า ฮะ โควิดสิบเก้าไหม เห็นมั้ยเนี่ย เออนี่ซื้อซะเลยมีว่าสิบเก้าเอาไหม ฮะ ไว้แล้ว ผู้ไหนมาจังไรเอาเสียเอาเสียไว้หลัง อาจารย์ว่าจากไหนแต่อาจารย์ไม่แม่น อันนี้ดูดีๆ อยู่ในใบนี่นะ มันสิมีแอบแฝง มันมีอย่างนี้ เออในในเนี่ย ในที่พระอาจารย์ เมื่อวานพระอาจารย์ เห็นคนบนหลายพอดีมีแม่ค้าคนหนึ่ง มา มาขับยางมาพอดีอาจารย์ได้ถามว่ามีโควิดสิบเก้าวะ ผู้ใดกระยานเอามาให้อาจารย์ว่ากันนะเขาดึงปั๊บมาสองใบพอดี ก็คือ เก้าเก้าสาม สามหนึ่งเก้าไม่ว่าล่ะ โอ้ยสิบสองล้านท่านอาจารย์ถึงสิบสองล้านสิแจกผู้ละร้อยละร้อยละร้อย
แจกหน่อยนะครับ
ฮะ
แจกหน่อยนะครับ
เอาแจกหลายก็ขาดทุนตัวเนาะ อันนี้เงินเซ็นนี่พระอาจารย์
ร้อยหนึ่งได้สองศพเด้
อ่า อ่า แล้ววันนี้ยอดปัจจุบันใจ ของคุณบรรจงวันนี้ได้มา แปดพันสามร้อยเก้า บาท แปดพันสามร้อยเก้า บาท อาจารย์หยิบโควิดเมื่อวานนี่สามหนึ่งเก้า ยอดปัจจุบันใจนี่ได้สามศูนย์เก้าอ๋อมันเวียดอีดีต้น เออเราจะ มันจะมีเลขอยู่ในใบนี่ดิ เห็นไหมอ่ะ
ครับ
มันอาจจะมีหลายตัว อย่าไปมอง มองให้พิจารณา มันมีอย่างนี้ อย่ามองกายสิบสองล้าน อย่ามองกาย งวดนี้งวดที่สิบสองตัว ชุดที่ห้าสิบแปด อ๋อมันมีหาเอาด้วยยังไงเหรอ เอาอยู่ในใบนี้ มันจะออกอยู่ในใบนี่แหละ มันอาจจะซ่อนเล่นอยู่มองใดมองหนึ่ง อาจจะซ่อนเล่นเวลา อาจจะต้องขยายบ้างเนี่ย ต้องขยายบอกเบิ่งให้ดีๆเอาให้ยาไทยไหม ต้องขยายไหมต้องขยายดีๆว่ามันมี
ไปใกล้
มันมี มันมี มันมีไวรัสโควิดอะไรมั่งที่อยู่ในใบ อาจารย์เอามาแล้วโควิด ก็ต้องยากนะตัวเล็กมาลูก นะเข้ามาใกล้เข้ามาใกล้มาอีก เอา
ๆเข้าวงการแต่น้อยเหรอ
นะ เอาแต่ว่ากะ อาจารย์ก็จะรับบริจาคข่าวสารไปเรื่อยๆ ต่อไป เพราะว่า อ่าเพราะว่าตอนนี้กำลัง กำลังวิกฤตเรื่องภัยแล้ง แต่ไงก็ฝาก ขนส่งเด้อ อ่าอันไหนพอช่วย กันได้อาจารย์ก็จะช่วย อย่างน้อยอ่า เรา ให้เขาไม่มากมายแต่อย่างน้อยเราก็ให้เป็นขวัญกำลังใจให้เขามีกำลังใจมีพลังกายพลังใจในที่จะดำรงชีวิต ที่จะต่อสู้ไปอีกสัก วันหนึ่งอาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่ง อย่างนอกอย่างข้าวเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นบุญอานิสงส์มาก ได้ยิน พระบรมศาสดาเจ้าบอกว่า เราจะสร้างเจดีย์ สูงเท่าเขาพระสุเมรุ แต่ก็ไม่มีอานิสงส์ เท่ากับเราบริจาคข้าวเรื่องหนึ่งกำมือ เพราะว่าข้าวนี่ <coughs> ศาสนาพุทธเกิดขึ้นก็เพราะข้าว สัตว์ทั้งโลกอยู่ได้ดำรงชีวิตมนุษย์อยู่ได้เพราะข้าว พระบรมศาสดาเจ้าก่อนจะตรัสรู้ก็ต้องหันมาเสวยข้าว จาก สุชาดาทีนี้ พอฉันข้าวเสร็จท่านพระองค์จึงได้บรรลุธรรมแห่งเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้า ทีนี้ข้าวจึงมีอานุภาพ อันสูงส่ง ก่อนพระพุทธเจ้าจะดับขันธ์ปรินิพพาน ก่อนจะดับขันธ์ปรินิพพานพระพุทธเจ้าก็ เสวยข้าว จากสุนทะ แล้วดับขันธปรินิพพาน พระพุทธเจ้าจึงว่า <coughs> การให้ทานบริจาคข้าวเป็นอานิสงส์มากมายมหาศาล <coughs> ยิ่งกว่าเราจะสร้าง เจดีย์สูงเท่าเขาพระสุเมรุ อานิสงส์ไม่มากมายเหมือนข้าวข้าวช่วยชีวิตคนอย่างแท้จริง <coughs> ให้คนได้อยู่ได้กิน ถ้าเราบริจาคข้าวเราก็จะไม่มีวันอดไม่มีวันอยาก คือทุกอย่าง สิ่งดีก็จะเกิดขึ้นเงินก็จะไหลเข้าโชคก็จะไหลเข้าความสุขความเจริญก็จะไหลเข้า อาจารย์เคยไปแจก สิ่งของเงินทอง แม้แต่ให้เงิน ผู้สูงอายุนี่ ผู้สูงอายุก็อย่างนั้นอย่างนั้น แต่ถ้า เอาข้าวไปให้ห้ากิโลบางคนร้องไห้ดีใจทำไมคนได้ข้าวทำไมดีใจจังดีใจมากๆดีใจยิ่งกว่าได้สิ่งของอย่างมากมายมหาศาลแต่ว่าข้าวเนี่ย เป็นอาสงส์ตัวนี้ไง แต่ทีนี้ ก็ฝากทุกคนนั่นแหละ ให้ช่วยกัน ฝากทั้งโยมบรรจงด้วย ทางสมาชิกเราทุกคนด้วย ถ้าเราร่วมแรงร่วมใจ ถ้าเราไม่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันไม่ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เวลาวิกฤต สภาวะแบบนี้ทุกคนต้องการพลังใจ ต้องการความรัก ต้องการความห่วงใย ถ้าคนไทยไม่รักกันถ้าคนไทยไม่ช่วยกัน ถ้าคนไทยไม่สามัคคีกัน แล้วใครจะมาช่วยเรา เราต้องช่วยกันออกมาช่วยกันออกคนละไม้คนละมือออกคนละแรง ออกมาช่วยระดมกัน สมัยก่อน หลวงตามหาบัวเคยระดมเข้าป่าช่วยชาติ
ทองคำ
ทองคำได้ทองคำมากมายมหาศาลแต่ทีนี้ อาจารย์ว่า ถ้าเราระดมข้าวสารมาช่วยกัน คือแจกจ่ายไปทั่วประเทศ คนมีแบ่งกันกิน แบ่งกัน คนละเล็กคนละนิดคนละน้อย ช่วยกันคำว่าเยียวยากำลังใจให้กันและกันให้กำลังใจด้วยกำลังใจ ทุกคนก็จะไปได้ดีและให้ทุกคนรักกันสามัคคีกันปรองดองกัน อันนี้คือความสุขที่เกิดขึ้น กับประเทศ เขาเรียกว่าช่วงระหว่างนี้เป็นวิกฤต สาหัส ทั้งภัยแล้ง ทั้งเศรษฐกิจ เศรษฐกิจค่อนข้างแย่ จะโทษใครก็ไม่ได้ โทษรัฐบาลก็ไม่ได้ โทษท่านนายกประยุทธ์ก็ไม่ได้ เพราะมันเป็นทั่วโลก ทีนี้เมื่อมันเป็นทั่วโลก เราต้องหันหน้ามาร่วมกันมาช่วยกันมาสามัคคีมาปรองดองกันไอ้โรคโควิด ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่คุณหมอเขาก็หาวิธีแก้ไข แต่ถ้าใครคิดว่าเดินทางมาจากต่างประเทศ เดินทางกลับมาบ้าน อาจารย์ขอฝากว่าอย่าหลบ อย่าซ่อนตัว ออกไปรายงานตัวออกไปพบปะเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าคุณหมอเพื่อคุณหมอเจ้าหน้าที่จะได้ <coughs> ตรวจจะได้วิจัย จะได้รู้ว่าเราเป็นไม่เป็น เพื่อจะถ้าเกิดว่าเราติดเชื้อมาจากต่างประเทศ เราจะไม่ได้ขยาย เชื้อออกไปสำหรับผู้อื่น นะ <coughs> แต่ที่วัด ที่วัดพระอาจารย์หายห่วง ที่วัดพระอาจารย์หายห่วง ไม่มีโรคโควิด โรคบ่มี มีแต่เลข <laughs> อยู่นี่บ่มีโรค <laughs> มีแต่เลข อ่า อาจารย์ได้ซื้อ โควิด นะ เบิ่งย่ำไหนก็ดีใจน้ำนั่น เขาเขียนไว้ว่าสิบสองล้าน ก็เลยดีใจ อ่าที่ได้เอาไปซื้อเขา อ่าคันบ่ถือบัตร สิเผาโควิด มือ เอา โอ้ ยังไงพ่อใหญ่เก่งบ่ซื้อโควิด อาจารย์เก่งบ่ เก่งอยู่เนาะ ทุกคนบ่กล้าซื้อเออ เอาก็ถือ อนุโมทนาทุกคนทุกคนนั่นแหละจังไดก็ แต่อยากร่วมทำบุญกันช่วงนี้มันไปลำบากมาลำบาก การบริจาค ผ่านหมายเลขบัญชี อ่า ของพระอาจารย์หรือทางวัด อ่ามาก็ได้ช่วงนี้ อ่าก็ให้ญาติธรรมทุกคนน่ะระมัดระวัง ไปใส่มาใส่ก็ให้ระวังอ่า อ่า ระวังเราก็ ให้ ล้างมือให้สะอาด อ่ารักษาสุขภาพให้ดี อ่าไปใส่มาใส่ก็หลีกเลี่ยง มวลชนหลายๆบ่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าหรืองานชุมนุมหลายๆ อ่าก็ใส่ผ้า อ่าปิดจมูก แล้วนี่ผ้า ปิดปากปิดจมูกมันแทบบ่มีขายแล้ว เปลี่ยนมาใส่ผ้าขาวม้าแทนก็ได้ เขาบอกอีโมง คือเขาสิไปตัดอ้อยนะ เขายังปิดเห็นตาตากันเนาะมันบ่มีเงินซื้อผืนเดียวใส่เบิดปี <laughs> แล้วนี่ก็ต้องให้ให้ระวังอีกอย่างหนึ่งก็ ให้ระมัดระวังหากแต่ว่าคันมีลูกมีหลาน ที่เดินทางกลับมาจากเมืองนอกว่าสิเป็นเกาหลี หรือทางประเทศ กับภาพบอกลูกบอกหลานเขาไปรายงานตัว ไปบอกกับคุณหมอว่าเดินทางมาเพื่อเขาสิได้แก้ไขสถานการณ์อาจารย์เป็นห่วงนี่เลย เป็นห่วงญาติธรรม อาจารย์พระอาจารย์ เพิ่นก็ห้ามจัดงานเลื่อนเลื่อนออกไป อ่าเลื่อนออกไปแต่ว่าสิมีงานมาได้อาจารย์แจ้งไปที่นึง อ่าสิบอกไปที่นึงก็ฝากไปทั้ง พวกยายนั่นล่ะให้เบิ่งเปิดเบิ่งช่องของอายะเอา ยะ เนี่ยเพราะว่าจังไดอาจารย์ก็สิแจ้งข่าวไปทางช่องยะมิเฮขึ้นหนึ่งว่าสิเป็นงานขึ้นเมื่อใด นะให้มารวมเมื่อใดอาจารย์ก็เฝ้าระวังคือกัน เฝ้าระวัง ก็ถือว่ามันเป็นความเสี่ยง มากๆแต่ว่าไปปริศนาธรรมที่ให้บ่อาจารย์ก็ให้ ให้ ให้คือกัน อ่า ให้ก็ อาจารย์ให้ปริศนาธรรมกับกำสองมือ กำสองมือนี่ เป็นอย่างคือว่ากำสองมือ ถ้าว่ากำสองมือนี่ต้องแสดงความดีใจเด้ อันยกตัวอย่าง เอาดีใจมันบ่อืม <laughs> เสร็จกูละอ่าแต่ว่า น้องนะบอกบ่ วันนี้ วันนี้คันคันบ่คันบ่ดีใจ คันบ่ดีใจสิบ่กำมือเด้ อันเดี๋ยวนี้แม่ค้าแม่ขายตามตลาดตะลี่เพราะว่าตลาดนัด แม้แต่คนอยู่ในบ้านในซองอยู่เนี่ย ทั่วประเทศ เขาเห็นอย่างเขาไม่เห็นอย่างเขากำสองมือ อืมเซ็ตกูละมือ <laughs> เขาบอกกำสองมือ กำสองมือก็คือว่า เป็นปริศนาธรรมให้กำลังใจให้ทุกคนโชคดีดวงดีให้มีพลังในใจให้มีพลังในการต่อสู้ คนดีใจจังว่าสิกำสองมือได้ อายกอย่างเขาไป เห็นอย่างเนี่ยถ้าเขาบ่โชคดีนี่เขาจะเฮ้ยเนี่ยแต่ว่ากันเขาโชคดี อืมเนี่ยก็อันนี้เขาเรียกว่าพลังแห่งการดีใจคือกำสองมือนะมันบ่ยากแค่ไหนนะคือกำสองมือ อ่าอ่าอันนี้กำมือเดียวนะว่าล่ะอันนี้กำสองมือ ปั๊บ <laughs> อันนี้กำสอง เราเรียกว่ากำสองมือนะเขาเรียกว่า เป็นปริศนาธรรมออกให้เก่าเป็นอย่างเป็นอย่างพระอาจารย์คือออกปริศนาธรรม เพราะว่า ตอนนี้ทั้งคน ก็คิดหลาย คิดน้ำโรคระบาดคิดน้ำโรคโควิดคิดน้ำเศรษฐกิจ คิดหลายสิ่งหลายอย่างอีกบ่โดนก็สิโลกก็สิเปิดเทอม จักสิหาเงินใส่ไปเสียค่าเทอมเสียค่าหอ ซื้อเสื้อผ้า อาจารย์ยันเป็นบ้า ก็เลยออกแนวไปให้คิดบริหารสมองเพิ่นเพิ่น <laughs> ให้ลืมหนี้ลืมสินลืมความทุกข์ลืมโรคระบาด ก็เลย แล้วก็มีสื่อโครงการของไปพร้อมว่า เราจะปันใจให้กันและกัน ปีนี้ทุกคนต้องเจอต่อสภาวะวิกฤตเศรษฐกิจ และสภาวะภัยแล้งอย่างหนัก พร้อมเฝ้าระวังเชื้อไวรัส โควิด สิบเก้า อาจารย์ซื้อมาแล้วสองใบเส้นต่างหาก สิบเก้า อืมแล้วก็ อ่าเดี๋ยวนี้พระอาจารย์ก็ได้ออกซอยเหลือผู้ป่วยติดเตียง อ่าเพราะนั้นก็ได้เปิดตู้บริจาคซื้อที่นอน ซื้อมุ้งซื้อหมอน แล้วนี่ซอยเหลือจนเบิดเนี่ยประดาตัวแล้ว แทบบ่เหลือหยังอาจารย์ อ่าเงินค่าที่ก็ไปซื้อเขา เบิดอ่าบางมื้อสองมื้อก็ บ่ค่อยได้อยู่ ได้เข้าไปเบิ่งเขาลือวัด <coughs> แล้วนี่วัดข้างในมันก็ ทางนั้นก็ได้เอาแมคโครเขาลือเรียบร้อยแล้ว พังทลายหมดแล้ว ก็เลยค่อนข้าง อ่า ก็ถือว่าบ่ค่อย อ่านั่นปานใดเพราะว่ามันก็ลือวัดทั่วนั่นล่ะ นอนบ่หลับสองมื้อแล้วถ้าพัดเขาลือวัด อ่าก็รื้อพังทลายหมด เสียดายมันเสียดายมันสร้างไปเยอะ ศาลาหลังนั้นสร้างอาจารย์สร้างไปหมดไปสิบสอง สิบสองล้านแล้วหลังนั้นน่ะ ทีนี้สร้างปีเดียว ถูกเจ้าหน้าที่ บ้านเมือง เจ้าหน้าที่ไม่รู้เขาคิดยังไง เอาส่วนไหนมาคิดก็ไม่รู้ อาจารย์ไม่อยากให้รื้อมันที่แรกว่าอยากเก็บไว้ให้เป็นศูนย์ ฝึกอาชีพผู้สูงอายุ หรือเป็นศูนย์เด็กเล็ก คือเราสร้างแล้วก็ มันก็ไม่ใช่เงินพระอาจารย์หรอกก็เงินญาติธรรมนี่แหละ เงินชาวบ้านกับถิ่นผ้าป่า อาจารย์ว่าน่าจะเก็บไว้ให้มันเกิดประโยชน์สำหรับพี่น้องประชาชนเกิดประโยชน์สำหรับส่วนรวมแต่ทีนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็ไม่ยอม ก็ อยากให้รื้ออย่างเดียวทีนี้ก็นี้ก็รื้อพังทลายเสียหายหมด ก็เสียดาย เสียดายเงินปัจจุปัจจัยที่ญาติธรรมทั่วประเทศร่วมแรงร่วมใจกันมา มาแล้วก็สร้างแล้วก็ถูกพังทลายเลย เอาเงินถึงสิบสองล้าน ที่สร้างขึ้น พังทลายไปกับดินกับหญ้าโดยไร้ประโยชน์ อาจารย์ก็ไม่รู้จะพูดยังไง ถ้าพูดเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเขามีอำนาจ เขามีตำแหน่ง เขาเป็นผู้ดูแลป่าช้า ไม่จะเอาไปยังบุป่าช้า เนาะ เออ จะเอาไปเผาให้พวก เออ เนาะแพ้หอดป่าช้า แพ้หอดพวกพระพี่หลอก มันจะมาตายเป็นพี่หลอก อะไรพระอาจารย์ได้ได้รื้อสองวันไปดูเขารื้อแล้วล่ะแมคโครพังทลายหมดแล้วนะนี่ก็เลยมาดูแต่ก็ให้ทุกคนนั่นแหละขอให้มีกำลังใจในการต่อสู้ ต่อสู้ทั้ง เศรษฐกิจต่อสู้ทั้งภัยแล้ง ต่อสู้ทั้งไวรัส โควิด อาจารย์ว่าอีกไม่นานคงมียารักษาคงมียาเอาเนี่ย เอาแล้วก็ขอบบุญขอบคุณไปทาง โยมบรรจงศูนย์วิจัยจุฬาภรณ์อีกครั้งหนึ่งที่ได้ปัจจุปัจจัยร่วมบริจาค แปดพันสามร้อยเก้า บาท แปดสามศูนย์เก้า โมเมนต์กำมือเด้อ มือกำ นะอันนี้เป็นใบคติธรรม ขอให้ทุกคนมีพลังใจในการต่อสู้ดำรงชีวิต กำมือข้างเดียวสู้บ่ได้ต้องกำสองมือ อืมเสร็จกู มาบอกกำสองมือกำมือนั่งโอ โอ้ยคือนางโอถือเลขแค่ <laughs> นางโอกำเป็น ถ้าลองดูกำว่าอู้เสร็จแท้
เสียแท้เลย
เสร็จแท้แน่นอนเลย ง่ายง่าย ง่ายง่ายเลย
ตอนเช้า
เอาเอาเอาท่านลองฝากท่านลองแจกให้ แล้วไปคิดแล้วให้ลืมโรคโควิดจับมือหนึ่งขึ้นหนึ่ง เลขออกคิดตัว
ไปคนละใบคนละใบ
อ่าโยมโยมโยมมันจงให้คุณตาฝันนะ ครับ ให้ลืมโรคโควิด
ทำสองมือ
แต่ลอตเตอรี่นี่พระอาจารย์จะเก็บไว้ อ่า
ยานมันไก่
เมื่อจะเผาเผาโควิด
มันมันไก่โอ้มันไก่มันไทยก็ได้
เออเอาเบิ่งในเพจเอา ในเพจเอา
แต่ก็เปิดว่าเป็นดอกนู้นนะ เดี๋ยวมันสิไทยเอาดอก
แม่น่ะแม่ไม่เอาคน
ผู้มาทีหลังเชิญร่วมทำบุญต่อยอดเด้อกับคุณบรรจงสุวรรณหงษ์นะครับเจ้าหน้าที่จาก
ถ่าย ทางยอด
ศูนย์จุฬาภรณ์ฟ้าหญิงองค์เล็กนะครับที่มามอบข่าวสารกับปัจจัยมานี่ เอาเชิญเด้อมาต่อยอดเด้อ
เอาให้วะเอาให้ลงมาเลยมาเนี่ย
ย้อนเขาที่เก้าเลย อ่าตัวเดียวกันเลย แปดเก้า
อ๋อเลขสวย
แปด
ข้างบนเป็นยอด
แปดสามศูนย์เก้า ตัวนั้นเป็น สามหนึ่งเก้าอันนี้สามศูนย์เก้า
เอา อันนี้อันนี้โรคโควิดหรอก
ลูกโควิด
อาจารย์ซื้อมาไว้วัดเออเออเอา
สามศูนย์เก้า
มันมันหลุดครับฝั่งหนึ่ง
เอา เอาแล้วยอดวันนี้มียอดอันนี้ล่ะยอดเดียว
เอายอดนี้เลยบ่ครับ
เออเอายอดนี้ละ
เอายอดนี้เลย
เอา
<laughs>